หลายคนอาจท้อแท้เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณพยายามแล้ว ทุ่มเทแล้ว แต่ทำไมยังไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นเขา เข้าใจความรู้สึกคุณนะ แต่บางทีความสำเร็จของคนอื่นที่คุณเห็น เบื้องหลังเขาอาจจะล้มลุกคลุกคลาน เขาอาจเหนื่อยเหมือนคุณมาไม่รู้เท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จ เขาผ่านอะไรมาบ้าง หรือบางทีเขาอาจล้มเหลว อาจท้อมากกว่าที่คุณเจอซะอีก ความสำเร็จของแต่ละคนมีเส้นทางและเวลาไม่เหมือนกัน บางคนอาจเหมือนสำเร็จเร็วเพราะต้นทุนเขาดี แต่คนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างคุณอย่างเรา ย่อมเหนื่อยมากกว่าเป็นธรรมดา อุปสรรคปัญหามากมายจนบางครั้งก็อยากล้มเลิก แต่อยากให้คุณรู้ไว้ว่าอุปสรรคคือบททดสอบ ที่จะฝึกให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวัน ขอให้คุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางของตัวเอง อาจจะช้า อาจจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณไม่หยุดเดิน ยังไงคุณก็ถึงเป้าหมายแน่นอน ตราบเท่าที่คุณยังไม่ยอมแพ้ในความฝัน วันหนึ่งก็จะไปถึงจุดหมายที่หวังไว้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ในทุกชีวิตที่กำลังต่อสู้ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น Fighting.